เป็นชาวต่างชาติเลี้ยวซ้ายเข้าบิ๊กซีป๊าดนี่พี่น้อง วัดที่โทษนี่ครับ บิ๊กซีครับ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินพี่น้องนี่ครับ วันนี้แตกของจริงพี่น้องเลยนะครับโอ้โหบิ๊กซีครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โห อือหือ หลั่งไหลครับบิ๊กซี welcome ครับ welcome โอ้โหพี่น้องนี่ครับ วัดดีโทษนี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ วันนี้แตกของจริงครับอือหือนี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินพี่น้องไปนะครับ โอ้โห ด้าน packing point ก็เต็มครับอือหือนี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมาซื้อสินค้าไทยครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับโอ้โหพี่น้องไปนะครับ ตอนนี้ก็เต็มครับ อือหือนี่ครับ ซื้อพวกเล่ครับพวกของแห้งครับ ด้านแคชเชียร์ก็เต็มครับ โอ้โหซื้อบะหมี่พี่น้องนะครับบะหมี่ข้าวเกรียบข้าวแตนสาหร่าย โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ ด้านนี้เต็มพี่น้องไปนะครับ ว้าวนี่ครับ ซื้อปลาแจกฟรีพี่น้องไปนะครับ ซื้อปลาแจกฟรีนะครับ ปลา มาซื้อของปลาแจกฟรีนะพี่น้องนี่ครับ อือหือเป็น packing point ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง วันนี้แตกของจริงบิ๊กซีราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ Sorry excuse me อือหือ หลั่งไหลเข้ามาครับ Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand นี่พี่น้องด้วยนะครับ ด้านทางเข้าเข้าไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับ ก็ดีครับ ด้านทางเข้าเต็มครับ Excuse me อือหือ สินค้าไทยใครก็ชอบพี่น้องนี่ครับ ป๊าดด้านนี้เต็มครับ อือหือ
Pak, aku aku ini Pak.
โอ้โหนี่ครับ ด้านแคชเชียร์ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านแคชเชียร์เต็มครับ ป๊าดนี่ครับ มามืดฟ้ามัวดินครับ นี่คือราชประสงค์วอล์คครับพี่น้องหรือว่าอาร์วอล์คครับ โอ้โหคนเต็มครับนี่ครับ อือหือ ว้าวเบื้องหน้าตาแล้วเป็นชาติต่างชาตินอนนี่ครับ หลั่งไหลมาเทพเมืองไทยครับโอ้โหนี่ครับเต็มครับ ปาด มาเยอะจริงๆครับพี่น้องเบื้องนะครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้คือสี่แยกราชประสงค์ครับ ด้านขวามือก็คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ โอ้โห ด้านนี้คือบิ๊กซีราชดำริกรุงเทพมหานครครับ ว้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จะขอพาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มาอย่างอัปเดตนะครับอยู่ที่บิ๊กซีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาหลายบอนนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีครับ ป๋าพี่น้องเบอร์นะครับเต้ครับหลั่งไหลมาเที่ยวครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านหน้านี่คือชาวต่างชาตินะครับ มาซื้อข้าวซื้อของครับพี่น้องครับซื้อเยอะมากครับโอ้โหนี่ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายป้าพี่น้องไปนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าห้างบิ๊กซีครับโอ้โหนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติเลี้ยวซ้ายเข้าบิ๊กซีป้านี่พี่น้อง ป้าติโทษนี่ครับ บิ๊กซีครับ โอ้โห มืดฟ้ามัวดินพี่น้องนี่ครับ วันนี้แตกของจริงพี่น้องเลยนะครับโอ้โหบิ๊กซีครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โห อือหือ หลั่งไหลครับบิ๊กซี welcome ครับ welcome โอ้โหพี่น้องนี่ครับ อือหือ ปาด หลั่งไหลมาซื้อของอยู่ที่บิ๊กซีครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อือหือ เต็มครับพี่น้องนี่ครับ นี่คือภาพล่าสุดนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องไปเลยครับวันนี้บิ๊กซีแตกของจริงครับ ป๊าดนี่ครับพี่น้อง ป๊าดดีโทษนี่ครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับ วันนี้แตกของจริงครับอือหือนี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินพี่น้องไปนะครับ โอ้โห ด้าน Packing Point ก็เต็มครับอือหือนี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมาซื้อสินค้าไทยครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับโอ้โหพี่น้องไปนะครับ ตอนนี้ก็เต็มครับ อือหือนี่ครับ ซื้อพวกเล่ครับพวกของแห้งครับ ด้านแคชเชียร์ก็เต็มครับ โอ้โหซื้อบะหมี่พี่น้องนะครับบะหมี่ข้าวเกรียบข้าวแตนสาหร่าย โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ ป๊าด สินค้าไทยใครก็ชอบเนาะ หน้าตาแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ เบื้องหน้าตาแล้วเป็นชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ด้านนี้ก็หลั่งไหลกันเข้ามาครับ Welcome to Thailand Welcome to Thailand 你好 xin chào เด้อ 你好 xin chào ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องเลยครับเต็มครับ อือหือนี่ครับ ตั้งแต่บอกนัดมาถ่ายคลิปนะวันนี้แตกของจริงครับพี่น้อง วันนี้แตกของจริงครับ อ๋อนี่ครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้คือวันที่ยี่สิบหกธันวาคมคศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม สามสิบห้านาทีครับ โอ้โห มาเป็นครอบครัวพี่น้องครับมาเป็นครอบครัวครับ ด้านทางเข้าที่เต็มครับพี่น้องนี่ครับ ด้านทางเข้าเต็ม นี่ครับ ป๊าด แล้วจะเอากลับยังไง ครับพี่น้องนี่ครับ แล้วจะเอากลับยังไงครับ นี่ครับ ด้านนี้เต็มพี่น้องไปนะครับ ป๊าดนี่ครับ ซื้อปลาแจกฟรีพี่น้องไปนะครับ ซื้อปลาแจกฟรีนะครับ โอ้โหนี่ ป๊าด มาซื้อของปลาแจกฟรีนะพี่น้องนี่ครับ อือหือ เยอะจริงๆครับ Welcome to Thailand นะครับ เป็น Packing Point ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง วันนี้แตกของจริงบิ๊กซีราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ Sorry excuse me อือหือ หลั่งไหลเข้ามาครับ Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand นี่พี่น้องด้วยนะครับ ด้านทางเข้าเข้าไม่ได้ครับ โอ้โหนี่ครับ
Yes, yes, yes.
ป๊าดดีครับ ด้านทางเข้าเต็มครับ Excuse me อือหือ สินค้าไทยใครก็ชอบพี่น้องนี่ครับ ป๊าดด้านนี้เต็มครับ อือหือ
Pak, aku aku ini Pak.
โอ้โหนี่ครับ ด้านแคชเชียร์ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านแคชเชียร์เต็มครับ ป๊าดนี่ครับ มามืดฟ้ามัวดินครับ หลั่งไหลมาซื้อสินค้าไทยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนะครับวันนี้แตกของจริงครับ วันนี้แตกของจริงครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ มาซื้อพวกน้ำผึ้งครับพี่น้องน้ำผึ้งก็ซื้อครับนี่ครับ เป็นพวกของแห้งครับ โอ้โห เบนโตะก็ซื้อครับพี่น้อง นี่ครับพวก ข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบก็ซื้อครับ Thank thank you thank you โอ้โหพี่น้องไปนะครับ นี่คือชาวต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องไปนะครับอ๋อนี่ครับ มาม่าครับมาม่าเจ้าสัวครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง นี่คือสินค้าไทยพี่น้อง Made in Thailand นี้ใครก็ชอบครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับร้านนี้ก็เต็มครับ วันนี้เต็มทุกซอยวันนี้เต็มทุกซอยครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดนี่ครับพี่น้อง โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับอืมนี่ครับพี่น้องอือหือนี่ครับ โอ้โห วันนี้แตกของจริงนี่ครับ มาซื้อสินค้าไทยครับ ด้านนี้คิดว่าเป็นพี่น้องมาจากมาเลเซียเนาะมาจากมาเลเซีย โอ้โห ด้านแคชเชียร์เต็มครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ ป๊าด วันนี้แตกเรียบร้อยแตกของจริงครับวันนี้ ว้าว อือหือ มาเห็นแล้วกะไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบเลยพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนครับมันตื่นเต้นครับพี่น้องดีเจอครับนี่ครับ ดีเจอมากครับ เห็นชาวต่างชาติมาซื้อสินค้าไทยพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ อือหือนี่ครับ เออ โอ้โห หน้าตาไม่ใช่คนไทยเลยครับพี่น้อง คิดว่าคนไทยคงน้อยมากนะครับ อือหือ ร้านเครื่องสำอางก็เต็มครับร้านขายยาก็เต็มครับ ร้านขายยาเพียวโอ้โห ว้าวว้าวว้าว อือหือพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ วางสินค้าแทบไม่ทันเนาะนี่ครับ อือหือ เบนโตะครับ ซื้อเบนโตะเนาะพี่น้องเบนนะครับพวกเบนโตะพวกสาหร่ายครับ โอ้โหนี่ครับ อ๋อ เยอะจริงๆครับ สบู่ยาสีฟันก็เอาเนาะป๊าด โอ้โห sorry sorry พวกฮานามิครับพี่น้องพวกฮานามิก็ซื้อครับ โตโร่ครับนี่ครับ โอ้โห หมูแผ่นอบกรอบครับ อือหือ ป๊าดนี่ครับ มาเอากล่องไปใส่ครับ อือหือ ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องนี่ครับ เป็นพวก สาหร่าย ทอดแผ่นครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องนี่ครับ โอ้โห อ๋อนี่ครับ เบนโตะขายดีมากครับเบนโตะครับ นี่ครับเบนโตะ เบนโตะขายดีมากครับ ราคาสิบเก้าบาทครับไม่แพงเนาะเบนโตะไม่แพงครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นสาหร่ายครับพี่น้องเป็นสาหร่ายของชอบของชาวต่างชาติครับ สาหร่ายครับ โอ้โห เบนโตะขายดีจริงๆครับเบนโตะนี่ครับ แล้วก็สาหร่ายเนาะพี่น้องแล้วก็มาม่าครับ ด้านนี้ก็เบนโตะพี่น้องนะครับ เบนโตะขายดีมากครับ แสดงว่าชาวต่างชาติชอบเบนโตะเนาะนี่ครับ โอ้โห Excuse me ว้าว อือหือนี่ครับพี่น้อง ขายดีมากครับ ว้าวนี่ครับ วางสินค้าแทบไม่ทันครับ นี่ครับ เกลี้ยงครับเกลี้ยงแผงพี่น้องเกลี้ยงแผงแล้วครับ วางของแทบไม่ทันครับ อือหือนี่ครับ ตอนนี้เป็นแคชเชียร์ครับ อันนี้คือของที่ซื้อครับ ป๊อกกี้ก็ซื้อครับ โอ้โห อันนี้เป็นได้แคชเชียร์ ก็เต็มครับ ด้านพุ้นเป็นโซนขายผลไม้ครับ อือหือ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องหอดพูนครับ โอ้โหนี่ครับ หลั่งไหลมาบิ๊กซีครับ ถ้าชาติใดคิดจะแบนสินค้าไทยก็ลองดูครับพี่น้อง ลองดูเลยครับนี่ครับ ขนาดชาวเวียดนามชาวจีนสิงคโปร์มาเล ก็ยังหลั่งไหลมาซื้อของที่เมืองไทยเนาะ ถ้าชาติใดกล้าแบนก็ขอเชิญ นะครับ สินค้าไทยใครกล้าแบนเนาะ โอ้โห ถ้าแบนสินค้าไทยก็มีแต่อดตายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นโซนขายผลไม้ครับ อือหือครับพี่น้อง ด้านทุเรียนก็เกลี้ยงครับ นี่ครับ อ๋อนี่ครับ ก็เต็มครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ วันที่ถ่ายคลิปนี้บ่าวนัทได้เห็นภาพข่าวบางประเทศเคลมชุดไทยเนาะ ก็ทำให้เฟลทั้งวันครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ปรับอารมณ์แทบไม่ทันครับ แต่เพื่อ เอฟ ซี เนาะ แต่เพื่อ เอฟ ซี ก็ต้องมานะครับ ซื้อมาม่าครับพี่น้องมาม่าน้ำป่าครับเปิด มาเอาทุกอย่างครับพี่น้องนี่ครับ มาม่าน้ำป่าเพิ่นก็มาซื้อเนาะ นี่ครับโอ้โห พวกผลไม้ครับ Excuse me เปิด ด่านแคชเชียร์เต็มครับ อือหือ ด่านนี้ก็เข้ามาครับ Welcome to Thailand นะครับ你好 Xin chào Xin chào คือ ภาษาเวียดนามครับแปลว่าสวัสดี โอ้โห นี่คือเมืองไทยพี่น้อง นี่คือสินค้าไทยโอ้โห แล้วใครจะกล้าแบนครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้โห อือหือนี่พี่น้องเบิร์นะครับ โอ้โห เมืองไทยคืออู่ข้าวอู่น้ำของโลกเนาะพี่น้อง เมืองไทยคือครัวของโลกครับ อ๋อนี่ครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้เป็น packing point ครับเต็มครับ packing point ครับอือหือนี่ครับ Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ Land of Happiness Land of Smile ครับ เมืองไทยมาแล้วก็มีแต่ความสุขเนาะ สุขเจอสุขใจร้ายครับ เมืองไทยเมืองแห่งเสรีภาพครับ เมืองแห่งคนน่ารักครับ โอ้โห ว้าว นี่คือบิ๊กซีราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ เอฟ ซี ว้าว เอฟ ซี บางคนก็ชอบถามเนาะว่าห้างบิ๊กซีอยู่ที่ใด นี่คือบิ๊กซีราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับพี่น้อง อืมนี่ครับอันนี้เป็นชาตามือครับ ชาตามือ ว้าว งามเด้ครับภาพยามค่ำคืนนะครับของกรุงเทพมหานครครับ เซ็นทรัลเวิลด์ครับโอ้โหพี่น้องนะครับ มาอีกแล้วครับ Welcome to Thailand ครับสวัสดีครับ โอ้โห มาแล้วเลี้ยวซ้ายแน่นอน เลี้ยวซ้ายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้อง มาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าบิ๊กซีครับโอ้โหนี่ครับ อือหือ เลี้ยวซ้าย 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 โอ้โหพี่น้องไปนะครับ โอ้โห เลี้ยวซ้ายอีก ไม่เลี้ยว ว้าวอือหือ โอ้โหเลี้ยวซ้าย บิ๊กซี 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 บิ๊กซีโอ้โหพี่น้อง เลี้ยวซ้ายทุกคนครับอือหือ หลั่งไหลเข้าบิ๊กซีครับ โอ้โห ทุกคนมาวันนี้ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้าห้างบิ๊กซีครับ ป๊าดดิครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ วันนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจกะขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพี่น้อง คลิปของบรรทัดไม่มีสาระนะครับ แต่ก็มาทำด้วยใจเนาะเพื่อเมืองไทยนะพี่น้องเพื่อการท่องเที่ยวของไทยครับ โอ้โห คนเต็มครับพี่น้องนะครับ ด้านพูนไป เดอะแพลตินัมครับ งามเนี่ยครับนี่คือทางเชื่อมครับ ทางเชื่อมที่ไฮโซหรูหราครับ โอ้โห นี่ครับด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับเป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ ว้าว นี่คือเมืองแห่งความสุขเมืองแห่งเสรีภาพ โอ้โหพี่น้องงามเด้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand ครับ